เอื้อยเอื้อยขอสามชั้นต้มน้ำปลาเด้งๆแน่ มันได้อยู่แล้ว ให้เอิ้นว่าสามชั้นคอลลาเจนจ้า เอาสามชั้นมายำๆใส่เกลือแล้วเอาไปล้างน้ำออกให้สะอาดเด้อจ้า คั่วพริกไทยรากผักชีกระเทียมจ้า คั่วให้พอหอมๆใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไป พอน้ำตาลเริ่มละลายก็เติมน้ำลงไปหนึ่งลิตรจ้า ตามด้วยน้ำปลาเมกาเชฟรสนุ่มกลมกล่อมที่ลงโต ใส่ไปเลยห้าช้อน หอมอีหลีเด้น้ำปลานี่ แล้วก็ใส่น้ำมันหอยอีกสองช้อนจ้า ซีอิ๊วดำหนึ่งช้อนชาส่ำนี้ละง่ายบ่ต้มไปจนน้ำฟดแล้วก็เอาหมูใส่ลงไป แล้วก็ทำการเคี่ยวไฟกลางๆจ้า เคี่ยวไปเรื่อยๆ มีฟองกระตักออกเด้อ เอ้ยเอ้ยเคี่ยวฮอดตอนใด จนน้ำเพิ่นงวดลงมาประมาณนี้จ้าก็สิได้สามชั้นคอลลาเจนดึงๆแบบนี้ ได้ที่แล้วก็ตักใส่จานไว้ เบิ่งเบิ่งความหนังหมูคอลลาเจน เป็นตะนุ่มคักแล้วแล้วก็มาตำน้ำจิ้มแซ่บต่อ ใส่ก้านผักชีบักพริกกำมือหนึ่งกระเทียมกำมือหนึ่งโขลกๆพอละเอียดนี่แหละจ้า แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปสามช้อนจ้า ตามด้วยบักนาวอีกหน่วยหนึ่งบีบลงไปเลยสดๆซีดซาดน้ำตาลบักพร้าวอีกช้อนหนึ่งโขลกๆให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วโอบ่แล้ว ใส่น้ำต้มหมูเพิ่มความหอมไปอีกสองช้อนนี่แหละเรียบร้อยแล้วจ้า แล้วการมาหั่นหมูสามชั้นคอลลาเจนเด้งดึงของเฮาเป็นจั่งใดเป็นตาแซ่บบ่โอเคพร้อมรับประทานราดน้ำต้มหมูให้ชุ่มฉ่ำแหน่จักหน่อย ตกแต่งด้วยใบผักชี มามามาเด้อ มากินหมูสามชั้นคอลลาเจนจ้า เบิ่งเบิ่งความฉ่ำจิ้มน้ำจิ้มแซ่บลงไป ต่อไปก็เป็นการสวบแบบมันหอมน้ำปลา มีความเด้งความฉ่ำโอ้ย